สวัสดีเจ้ามนุษย์ชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม MiesniperTV อย่างเช่นเคย เราจะมารีวิวในการสุ่มร้านค้าลึกลับนะครับผม ใครที่อยากจะดูว่า ร้านค้าลึกลับนี้มีอะไรบ้างนะครับ ดูกันเลยนะครับผมไป 99 บาท โอ้โห คลิปนี้มีราคาอีกแล้วนะครับ ใครจะสุ่มร้านค้าลึกลับแพ็คนี้นะครับ ดูคลิปนี้ก่อนนะครับผมก่อนจะไปสุ่มเนาะโอเค เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะได้อะไรนะครับผม ตัวอะไรเอ่ย มา โอ้โห จีคอและไฮนะครับผม โอ้โห ตัวละครระดับตำนานเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้โห ได้ของเกลือมากเลยนะครับนะ ก็ตามนี้นะครับผมได้ตัวนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวตัวนี้ก็แล้วกันนะวันนี้ จะ skill อะไรบ้างผมก็ไม่รู้นะครับนะ <laughs> ไม่เคยเล่นด้วยแหละตัวนี้นะครับ มาดูกันครับอยู่ตรงไหน โอ้โห หายาวเลยอะ โอ้โห อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ เราเคยมีแล้วนะครับ เราอัพ30ไปแล้วนะครับนะ โอ้โห เป็นตัวละครสาย balance นะครับ ใช่ไหมสายวิกนะครับผม สายวิกแต่เป็นดึงโอลิมปิกนะครับผม สายวิกกึ่งล้มไหม แต่มันเขียนว่า สายวิกนะ สีเหลืองๆนะครับผม โอเค ในส่วนของความสามารถนะครับ ก่อสร้าง3หลัง 30% นะครับ ก็กลับไปอยู่ในจุดที่ยืนนะครับผมเหมือนแป้นนะครับผม 45% นะครับ เลือกย้ายไปยัง พื้นที่ของเรานะครับผมก็ เหมือนแป้นก่อสร้างนะครับผม แล้วก็มี Dimension เคลื่อนย้ายในตัวนะครับผม โอเค ส่วน skill ที่2นะครับ เมื่อตกพื้นที่ตัวเองนะครับ 90% นะครับ จะ ดึงโอลิมปิกนะครับมาเปิดโอลิมปิกกันแหละนะครับผม90% นะครับ แล้วก็ 40% นะครับ จะมี เอฟเฟกต์นะครับ ป้องกัน การไม่จ่ายเงินนะครับผม โอเค ตามนี้กันแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราเอามาสลับตรงนี้ดีกว่า เมื่อกี้มันเป็นตัวหนอของน้องพริวนะครับ เราขี้เกียจไป set item ใหม่นะครับ โอเค เอามาจัดตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวดู item นิดนึงนะครับ วันนี้ผมก็ใส่เป็นหมวก ไทเทเนียมโจมตีกันแล้วกันนะครับผม แล้วก็เป็น จี้ของ เทพีไนกี้นะครับผม อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น อะไรดีอ่ะ ไม่รู้จะใส่อะไรแล้วอ่ะ <laughs> ก็คือผมใส่เทพีไนกี้ไปเพื่อจะ มีแปลนก่อสร้างเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้กับน้องจีคอนะครับผม แล้วก็มีดูด ในตัวด้วยนะครับผม อีกชิ้นหนึ่งเป็น Dark Don Copy Super Dimension นะครับผม ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นอะไรดีนะ เปิดโอลิมปิกแล้ว เอาเชิญด้วยไหม เอานี้ดีกว่านะครับผมเอาปืนเชิญฟองสบู่นะครับผมปาร์ตี้เชิญฟองสบู่นะครับผมโอเคไอเทมเราก็จัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปลงใน ด่าน ครอบครัวเวทมนต์นะครับผมโอเค สำหรับใครที่เข้ามาชมนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผมส่วนใหญ่ ผู้ชมนะครับ 90% นะครับยังไม่ได้ติดตามช่องของเราเลยนะครับก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผม มาเจอกับ โอ้โหเนวาน่านะครับเป็นตัวแจกนะครับตัวนี้ เป็นตัวแจกจะได้ทุกคนนะครับใน ID นะครับผมตัวนี้ก็ เป็นตัวละครระดับตำนานเหมือนกันนะครับผม <laughs> ตำนานนี้คือหมายความว่าไม่ใช่ว่าเก่งนะ คืออยู่นานนะมานานแล้วประมาณนี้นะครับผมโอเคครับเขาได้ทอยก่อนเนาะ เราก็ไอเทมตามนี้เลยนะครับผม ที่จริงก็ มันเอาไปเล่นไม่ได้แล้วนะครับนะแต่เล่นสนุกสนานเล่นได้นะครับผมแต่วันนี้เราก็จะลองเล่นให้ดูกันแล้วกันนะครับผม ไปครับเขาได้ทอยยาวๆนะครับตอนนี้ ไปไหนเพื่อน กลับมาข้างหลังนะครับผมเดี๋ยวเราลุ้น เป็นเขาออกไหม ก๊อปปี้เราออกเปล่า ก๊อปปี้เราออกนะครับผม เบิ้ล2นี้ก็คุกสิครับผม <laughs> แล้วเราจะเบิ้ลไป12เลยนะครับจะได้ไม่ได้นะครับดูความแม่นของ ลูกเต๋าครับโอ้โหสุดยอดเลย12ได้ด้วยนะครับผม มาครับผนึกมาเบิ้ลนะครับผม ลุ้นแปนครับ โอ้โหแปนไม่ออกนะครับผมเดี๋ยวเราเบิ้ล2ไป โอเคถือว่าใช้ได้นะครับลูกเต๋านี่ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับผม เด้งครับ เปิดโอลิมปิกครับผมปึ๊บ โอ้โห ไม่ไปนะครับผมติดโล่นะ แล้วเราจะทอย3นะครับผมจะได้ไหม โอ้โหทอย3ออก5สุดยอดมากเลย โอ้โหมีกลับเมืองด้วย โอ้โหแม่นจังวะเพื่อน ดูเขาครับ ยังไงเพื่อน ลงข้างหน้าเราเหรอลุ้นเด้ง แปนไม่ออกครับผม เดี๋ยวเราสาดไปครับสาดยาวๆไปครับผม12ก่อน หาตังค์ก่อนครับผม โอ้ยได้การ์ด 100% ถือว่าโอเคอยู่โอเคอยู่ถือว่าเกมโอเวเราอยู่นะครับผม เนี่ยครับ มีแปนในตัวนะแต่แปนแค่ 30% มั้งเมื่อกี้เนี่ย เปิดโอลิมปิกครับผม ติดหมวกเหรอ ไม่ติดครับติดขังไว้แล้วครับผม 27M เลยนะ ไงเพื่อน ขายบ้านขายเมืองเลยนะครับผม โอ้โห โอ้โหจีคอก็เอาเรื่องนะครับผมนะ <laughs> ก็เล่นสนุกสนานได้นะครับนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูอีกเกมหนึ่งกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราสลับไอเทมนิดนึงกันนะครับผม ใส่เป็นเกาะลอยฟ้าบ้างนะครับผม มันมีแปลนในตัวแล้วเนาะเราก็เปลี่ยนสลับเป็น ดาบเทพีไนกี้นะครับออกเนาะเป็นเกาะลอยฟ้าแทนนะครับผมโอเค ตามนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกเกมหนึ่งกันแล้วกันนะครับเพื่อให้เห็นความชัดเจนของตัวละครตัวนี้นะครับผม ก็ใครจะสุ่มก็ดูดีๆนะครับนะเสียตังค์ฟรีๆนะครับผมไปอ่านดูใน อัตราการสุ่มแล้วนะครับไม่เจอนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับเสือกมาได้ตัวนี้เฉยเลย <laughs> โอ้โห เป็นตัวอันดับที่ไม่มีอันดับแล้วมั้งเนี่ยประมาณ 200-300 โอเคครับผม เราได้เล่นก่อนนะครับผม ไปครับเบิ้ล12โอเคถือว่าลูกเต๋ายังโอเคอยู่ หมวกเรายังใช้ได้อยู่นะครับผม มาที่10ครับ โอเคเป็นทำงานป่ะ เป็นไม่ทำงานครับผมเบิ้ล2โอเค ถือว่าโอเคอยู่ ลูกเต๋ายังโอเค กลับเมืองครับ เราวางหลุมดำไว้ครับเปิดโอลิมปิก ได้เคลื่อนย้ายไหม เหมือนจะได้เคลื่อนย้ายนะเมื่อกี้โอเคครับผมได้เคลื่อนย้ายอยู่ไปพื้นที่พิเศษ มาตรงนี้ต่อครับผมแปลนของโอ้ยลืมไปเราต้องสร้าง3หลังนะครับถึงแปลนมันจะทำงานเนาะโอ้โหเราก็ ไปครับลงคุกไป
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
โอ้ยปาระเบิดด้วยว่ะเพื่อน คือเรามาเจอกับตัวที่แจกฟรีนะครับเป็นอีโวคูนนะครับผมถือว่า เป็นตัวละครที่เกรียนเหมือนกันนะแล้วก็เก่งนะผมมองว่าไม่ถือว่าเก่งมากก็ถือว่าพอไปวัดไปวาได้พอเล่นได้อยู่นะสนุกสนานได้อยู่นะครับผม ความสามารถพอคล้ายๆกับ น้องฮายองนะครับผมมันมีทรายดูดนะครับผมนะ มีแปนในตัวมีกักขังในตัวนะครับไม่แปนไม่มีเนาะแปนไม่น่าจะมีนะครับต้องเอา แปนก่อสร้างมานะครับผม โอเคเขาจะทำไงต่อ เนี่ยเขากลับทรายของเขานะครับผม ตามเขาถอยต่อครับผม เราจะตายเลยปะเนี่ย โอ้โห ถอยหลังเฉยเลย ไอ้เพื่อน โอ้ยเปิดโอลิมปิกด้วย โอ้ตายปะเนี่ยโอ้โหโดนกักขังด้วยครับผมอันนี้ก็คือมันมีขังในตัวด้วยนะครับนะของน้องคูณนะครับผม เสียการ์ดไปแล้วนะครับ อย่าภาวนาอย่าเข้าติดแปนโอเค ถือว่ายังรอดตายนะครับผมไปเบิ้ล12ครับ เบิ้ล12ได้10กู้สู้ครับผม 6,000 เลยนะ ไปครับสาดยาวๆครับ12 12ได้10โอ้โหแล้วตังเราเหลือ0 บาทด้วยนะ <laughs> โอ้โหไม่มีออฟแบบตกเมืองแล้วได้ตังค์นะครับผมเรา ไปครับ11ถอยขี้ไหมครับเรามีตังค์0 บาทด้วย โอเค ยังไงเพื่อน11นะครับผมแปนติดเปล่า แปนไม่ติดนะครับผมเดี๋ยวเราถอย12ครับผม ถ้าถอยเมืองเขานี่ลงเมืองเขานี่เราตายเลยนะ <laughs> มาครับขึ้นยานในแถว คูณ2เด้ง เด้งออกเฉยเลย โอเค เดี๋ยวเราวางไว้ตรง2ดีไหม โอเคครับเดี๋ยวเปิดโอลิมปิกครับผม มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ ไงต่อเพื่อน ตัดการ์ดไปทีนึงครับผมเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหเป็นไง แต่จริงอะอยากเจอไนกี้นะครับแต่หาไม่เจอนะครับผมโอเคครับผมใครจะสุ่มก็ดูคลิปนี้นะครับแล้วก็ไปตัดสินใจเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะบ๊ายบาย